ค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับพี่ใหม่ พี่ใหม่จะมาสอนเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสค่ะ เรื่องนี้เนี่ยจะเจอในม.2 พี่ๆม.2 เขาก็จะเรียนเรื่องนี้นะคะ แต่พี่คิดว่าน้องๆม.1 กับป.6 ก็สามารถฟังแล้วเข้าใจได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงพีทาโกรัสนะคะก็คือชื่อของนักคณิตศาสตร์นี่คนนี้หนวดยาวๆหนวดยาวๆคนนี้เลยนะคะ ชื่อว่าพีทาโกรัสคนนี้เนี่ยเขาก็จะพูดถึงสามเหลี่ยมที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเท่านั้นนะคะนี่รูปข้างล่างที่พี่วาดไว้ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหมดเลยเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะ ที่มาของสูตรของพีทาโกรัสนะคะก็คือว่าสามเหลี่ยมมุมฉากทุกแบบเราขอเรียกชื่ออันนี้ก่อนนะ ด้าน C เนี่ยมันจะมีชื่อของมันก็คือเขาเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก และด้าน A กับด้าน B เรียกว่าด้านประกอบมุมฉาก สูตรนะคะมันมาจากถ้าเราเอาด้าน A ไปวาดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสโดยใช้ความยาวเท่ากับ A และเอาด้าน B ไปทำเหมือนกันวาดเป็นจัตุรัส และเอา C ไปทำเป็นจัตุรัสเหมือนกัน เมื่อเราหาพื้นที่นะคะ ถ้าพี่จะหาพื้นที่ของฝั่ง A เนี่ยพื้นที่สี่เหลี่ยม ก็จะต้องเท่ากับ A คูณ A หรือเรียกว่า A ยกกำลังสองเพราะฉะนั้นด้าน B ก็จะเป็น B ยกกำลังสอง C ก็จะเป็น C ยกกำลังสองจากการที่เขาได้พิสูจน์มาเยอะแยะมากมายนะคะ ก็พบว่าสามเหลี่ยมมุมฉากทุกรูปเนี่ยเมื่อหาพื้นที่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ ปรากฏว่าด้านที่ยาวที่สุดเนี่ยค่ะ ยกกำลังสองหรือพื้นที่ของมันเนี่ยพี่พูดใหม่ดีกว่า พื้นที่ของอันที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยจะมีค่าเท่ากับพื้นที่ของอันเล็กสองอันรวมกัน เลยเกิดเป็นสูตรนี้ขึ้นมาค่ะ ด้านที่ยาวที่สุดกำลังสองเท่ากับด้านสองด้านยกกำลังสองแล้วบวกกันอย่าลืมนะคะว่าอันนี้ต้องเป็นด้านที่ยาวที่สุดเท่านั้นนะ หรือด้านตรงข้ามมุมฉากเท่านั้นสูตรนี้เอาไปใช้ยังไง สิ่งแรกที่เราต้องรู้ค่ะ ก็คือความรู้เรื่อง square root นิดเดียวรู้นิดเดียวก็พอคำว่า square root นะคะ Square root หรือรากที่2เขาจะไม่เขียนอะไรไว้ตรงนี้นะรากที่2แต่ว่าถ้าเป็นรากที่3ก็จะมีเลข3อยู่ตรงนี้แต่อันนี้ไม่เขียนเป็นการเข้าใจตรงกันว่านี่คือรากที่2รากที่2หมายความว่า อะไรที่อยู่ข้างในที่เหมือนกันเป๊ะๆพี่วาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วกัน ที่มันคูณกันอยู่2อัน สามารถออกมาจากรูทได้1อัน เนี่ยไอเดียมีแค่นี้ค่ะ ทีนี้ถ้าพี่เขียนว่า c กำลังสองแล้วติดรูท รูท c กำลังสอง รูท c กำลังสองก็คือรูท c คูณกับ c ใช่ไหม นี่ไงเหมือนกัน2ตัวออกมาได้1ตัวเพราะฉะนั้นมันก็คือ c ตัวเดียว หรือ c กำลัง1ใช่ไหม แค่นี้แหละทีนี้เอามาใช้ยังไงดูค่ะ พี่จะแบ่งออกเป็น2ฝั่ง จากสูตร c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง เมื่อพี่ใส่ square root ให้มันทั้งสองข้างนะคะ ด้านซ้ายเห็นไหมว่ามันถอดออกมาได้เลยเพราะฉะนั้น น้องจะได้ด้าน c เฉยๆใช่ไหม c กำลังหนึ่งเท่ากับ root a กำลังสองบวก b กำลังสอง ถ้าหาตัวอื่นล่ะ หาตัวอื่นใช้การ เหมือนแบบแก้สมการย้ายข้างปกติไม่มีอะไรเลยสมมุติพี่อยากได้ a ใช่ไหมพี่ก็ให้ a อยู่ด้านขวาเหมือนเดิม a กำลังสอง เท่ากับ c กำลังสองลบ b กำลังสอง แล้วเราจะต้องใส่ square root ให้มันทั้งสองข้าง จากนั้นของ a กำลังสอง จะหลุดออกมากลายเป็น a ตัวเดียว อันนี้ก็ค้างไว้เป็น c กำลังสองลบ b กำลังสอง คิดเลขได้เท่าไหร่ก็ค่อยถอดรูทออกมา เพราะฉะนั้นตัว b ถ้าอยากได้ b ล่ะ ก็เหมือนกันค่ะ b กำลังสอง เท่ากับ c กำลังสองลบ a กำลังสอง แล้วพี่ก็ ครอบ เข้าไปด้วย square root ด้านขวา b กำลังสองถอดรูทออกมากลายเป็น b ด้านซ้ายก็ยังติดรูทอยู่แบบนี้ได้เลขเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยไปคิดกัน ประมาณนี้นะคะ มาดูตัวอย่างกันว่าทำยังไง ตามทฤษฎีเลยค่ะ เมื่อกี้ บอกว่าด้านที่ยาวที่สุดกำลังสองใช่ไหม ข้อนี้ด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนี่ไงก็คือด้าน x งั้นพี่ก็จะเขียนว่า x กำลังสองเท่ากับ 3 ยกกำลังสอง บวก 4 ยกกำลังสอง แล้วเราก็ต้องใส่ square root ให้ทั้งสองด้านใช่ไหมคะ พี่มาใส่บรรทัดที่2 x กำลังสองใส่ square root เข้าไป 3กำลังสองพี่คิดเลยนะ 3 3 9 4 4 16 ใส่ square root เข้าไป ตัว x กำลังสองถอดออกมาได้เลยกลายเป็น x เดียว 9บวก16 ได้ 25 ยังอยู่ใน root นะ แล้วน้องก็คิดค่ะว่าเลขอะไรนะ คูณกัน กับตัวเอง นี่ไง 5 คูณ 5 อ่ะ ได้ 25 ใช่ไหม เหมือนกัน 2 ตัว ปุ๊บ เอาออกมาได้ 1 ตัว เพราะฉะนั้นเราได้ค่า x แล้วค่ะ ก็คือ 5 อ่ะ เห็นไหม ไม่ยากเลย ข้อต่อไป มี 18 มี y มี 30 อ่ะ สิ่งสำคัญก็คือหาด้านตรงข้ามมุมฉากก่อน นี่คือด้านที่ยาวที่สุดก็คือ 30 ใช่ไหมคะ เราก็ใส่เลย ด้านที่ยาวที่สุดกำลังสองอ่ะ 30 กำลังสองเท่ากับ 18 กำลังสองบวก y กำลังสอง น้องอยากได้ค่า y ใช่ไหมคะ งั้นพี่ก็จะย้าย 18 กำลังสองไปลบกับอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้เหลือแค่ y กำลังสอง อันนี้เป็น 30 กำลังสองลบ 18y ไม่ใช่ 18y 18 กำลังสอง แล้วก็ใส่ square root เข้าไปทั้งสองข้าง เสร็จแล้ว y กำลังสองถอดออกมาเป็น y เดียว 30 กำลังสองก็คือ 30 คูณ 30 ได้ 900 18 กำลังสองก็คือ 18 คูณ 18 มันจะได้ 324 ยังอยู่ในรูทนะคะ แล้วน้องก็ลบเลข ลบเลข 900 ลบ 324 มันจะได้ 576 เท่ากับ y ทีนี้ปัญหาก็คือ เราคิดไม่ออกว่า 576 เนี่ยถอดรูทยังไง ถอดรูทยังไงก็คือ ให้น้องหาว่า 576 เนี่ยคือเลขอะไร 2 ตัว ที่เหมือนกันเป๊ะๆแล้วคูณกันใช่ไหม เมื่อเราได้สิ่งนั้นออกมาเนี่ย มันก็จะเป็น ถอดออกมาจากรูทได้ อ่ะ ให้เราทำงี้ค่ะ น้องจับมันแยกตัวประกอบ เดี๋ยวพี่ทำให้ดู 5 7 6 แยกตัวประกอบก็คือหารสั้นออกมาเลย 5 7 6 นึกเลขที่หารลงก็คือ 2 อ่ะ 2 2 4 เหลือ 1 2 8 16 เหลือ 1 2 8 16 ปึ๊บ เอา 2 ไปหารอีกได้ 144ทีนี้พอดีพี่นึกขึ้นได้เลยว่า 144 เนี่ยมีเลขที่มันคูณตัวเองแล้วได้เลยก็คือ 12 คูณ 12 อ่ะ จากนั้นนะคะให้เราจับคู่ หรือเอาไปเติมในสีม่วงนี้ก็ได้ แต่เอาไปเติมให้มันเท่ากันอ่ะ สีม่วงก้อนแรก กับสีม่วงก้อนที่2ต้องมีตัวเลขที่เหมือนกันเป๊ะๆและคูณกันอยู่ข้างในสีม่วงเนี่ย พี่มี2อยู่2ตัวใช่ไหมคะ พี่ก็เอา2ไปใส่ให้ ที่ละตัว พี่มี12อยู่2ตัว พี่ก็เอา12ไปใส่ให้ ที่ละตัว แล้วเอาในนั้นแหละคูณกัน อ่ะ เพราะฉะนั้นก้อนสีม่วงที่ถอดออกมาก็คือ2คูณ12เราได้ค่า y แล้วค่ะ2คูณ12ได้24ปึ๊บ ถ้าเราตรวจคำตอบนะ น้องก็เอา24คูณ24มันจะได้576พอดีเป๊ะ เนี่ยแหละคือการถอดรูทง่ายๆ ข้อต่อไป ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ด้านที่ยาวที่สุด ด้านตรงข้ามมุมฉาก ยกกำลังสอง20กำลังสองเท่ากับ12กำลังสองบวกกับ n กำลังสอง ย้าย12กำลังสองมาอยู่ด้านซ้าย20กำลังสองลบ12กำลังสองเท่ากับ n กำลังสอง ใส่ square root เข้าไปทั้งสองข้าง แล้วก็คิดเลขค่ะ20กำลังสองได้400 12กำลังสองได้144 n กำลังสองถอดออกจากรูทได้เลย เหลือแค่ n 400ลบ144เหลือ256หน้าที่เราค่ะ หา ว่ารูท256คืออะไร ทำเหมือนเดิม256จับแยกตัวประกอบออกมา 2 หารลงใช่ไหม ได้ 1 2 8 2 หารลงอีก 64 2 หารอีก 32 2 หาร เหลือ 16 เหลือ 8 เหลือ 4 เหลือ 2 ทีนี้ก็เอาออกมาเป็นคู่ๆเลย พี่จะวงทีละคู่นะคะ ปึ๊บ ได้1ตัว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  สรุปว่า 2 เอาออกมาได้ทั้งหมด 4 ตัว พี่จะเขียนว่า 2 ยกกำลัง 4 แล้วกันนะ 2 ยกกำลัง 4 เท่ากับ n น้องก็คิดเลขค่ะ 2 ยกกำลัง 4 2 คูณกัน 4 ตัว 2 คูณ 2 ได้ 4 4 คูณ 2 ได้ 8 8 คูณ 2 16 งั้นได้คำตอบแล้ว n มีค่าเท่ากับ 16 ไม่ยากเลยนะ ข้อต่อไป ดูเลขไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่เนาะ ไม่เป็นไรค่ะ เราใช้หลักการเดิม ถ้าเรารู้2ด้านเนี่ย เราหาอีกด้านหนึ่งได้เสมอนะ สำหรับสามเหลี่ยมมุมฉาก ตั้งเหมือนเดิมค่ะ ด้านที่ยาวที่สุดข้อนี้ก็คือ ปึ๊บ นี่ไง ตรงข้ามมุมฉาก ก็ตั้งเลย 29 กำลัง2 เท่ากับ m กำลัง2 บวกกับ 21 กำลัง2 29 ย้าย 21 กำลัง2 มาลบ 29 กำลัง2 ลบ 21 กำลัง2 เท่ากับ m กำลัง2 แล้วก็ครอบ square root เข้าไปค่ะ ทั้งสองข้าง 29 กำลัง2 ก็คือ 29 คูณ 29 น้องไปคูณเอาเองนะ ได้ 841 21 กำลัง2 ได้ 441 ยังอยู่ในรูท แต่ m กำลัง2 หลุดออกมาแล้วกลายเป็น m 841 ลบ 441 จะได้ 400 พอดีเป๊ะ เราก็นึกเลขนะคะ อะไรคูณกันได้ 400 ก็ 20 คูณ 20 ใช่ไหม เหมือนกัน 2 ตัวออกมา 1 ตัว ก็เลยได้คำตอบเป็น 20 เสร็จไปอีกข้อ ไม่ยากเลย คราวนี้เป็นโจทย์ปัญหาบ้างค่ะ โจทย์ปัญหา ข้อนี้ก็จะมีการประยุกต์กันสักนิดนึงนะ ดูโจทย์กัน โจทย์บอกว่า กำหนด ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เมื่อมีคำว่าสามเหลี่ยมมุมฉาก นึกถึงพีทาโกรัสนะคะ ซึ่งมี AB เท่ากับ 6 เซน BC 8 เซน แล้ว BD ยาวประมาณกี่เซนติเมตร เราก็เขาให้อะไรมา เอาไปใส่ก่อน AB 6 BC 8 แล้ว BD ยาวประมาณกี่เซน อ้าว ไปถามอันนี้ ทำไงดีเนี่ย แต่ ทำอะไรไม่ถูกก็เนี่ย นี้พีทาโกรัสใช่ไหม รู้สองด้าน หาอีกด้านหนึ่งได้ หาด้านนี้ซะก่อน มาทำด้านนี้กันก่อน ด้านที่ยาวที่สุดก็คือ AC ใช่ไหมคะ ตรงนี้ AC พี่ก็จะใส่ว่า AC เลยนะ AC ยกกำลังสองเท่ากับ 6 กำลังสองบวก 8 กำลังสอง AC กำลังสองเท่ากับ 6 6 3 6 8 8 64 และครอบ square root เข้าไป ทำให้ AC หลุดออกมา 2 อันนี้บวกกันได้ 100 รูท100 ง่ายมาก อะไรคูณกันได้ 100 ก็คือ 10 คูณ 10 เพราะฉะนั้นน้องได้ค่า AC แล้วค่ะ AC มีค่าเท่ากับ 10 งั้นพี่เอามาใส่ในรูปนะ ว่าตรงนี้คือ 10 นะ ทีนี้เราจะทำยังไงเพื่อให้ได้ BD ออกมา ถ้าให้อันนี้ มันก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากได้ใช่ไหมคะ แต่เราก็ยังไม่รู้ AD อยู่ดี ถ้าเอาฝั่งนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากได้ แต่เราก็ยังไม่รู้ฝั่งนี้อยู่ดีใช่ปะ ข้อนี้นะ พี่จะใช้ประโยชน์ของ สูตรพื้นที่สามเหลี่ยม มันคืออย่างนี้ค่ะ ถ้า พี่ถามหน่อย สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมปกติ ทุกคนน่าจะรู้เนาะ พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงใช่ไหมคะ ฐานเนี่ยก็คือ ถ้าพี่เอาตามง่ายๆเลยนะก็คือฝั่งนี้ฐานใช่ปะงั้นฝั่งนี้ก็ต้องเป็นสูง แล้วถ้าพี่บังคับให้น้องเอาฝั่งนี้เป็นฐานนะ งั้นสิ่งที่เป็นความสูงก็คือต้องลากจากปลายอีกฝั่งหนึ่งลงมาตั้งฉากกับฐานใช่ไหม แสดงว่าถ้าพี่เอาเส้นนี้เป็นฐาน BD จะต้องเป็นสูง การคิดพื้นที่สามเหลี่ยมไม่ว่าพี่จะเอาฝั่งไหนเป็นฐานฝั่งไหนเป็นสูง เมื่อคิดพื้นที่ออกมาเสร็จแล้วมันจะต้องได้คำตอบเท่ากัน งั้นพี่ก็จะเอาตรงนี้เนี่ยแหละค่ะไปตั้งเป็นสมการ เดี๋ยวขอวาดให้ดูนิดนึงนะ ด้านซ้าย เดี๋ยวพี่จะใช้อันนี้เป็นฐาน อันนี้เป็น สูง กับอีกแบบนึงก็คือ ตรงนี้เป็น ฐาน กับเส้นนี้เป็น สูง พี่จะเอาอันนี้แหละมาตั้งเป็นสมการ พื้นที่ สามเหลี่ยมที่คิดแบบ ฝั่งนี้ จะต้องมีค่าเท่ากับพื้นที่สามเหลี่ยมที่คิดแบบฝั่งนี้ เราก็เอามาแทนค่าเลยค่ะเศษ1/2คูณฐานแบบฝั่งนี้ก็คือ6สูงคือ8ฝั่งขวา1/2คูณฐานนี้ ก็คือ10ที่เราหาไว้ คูณสูง BD BD ค้างไว้ นี่ เห็นไหมเดี๋ยวน้องย้ายข้างน้องก็จะได้คำตอบ อันนี้ตัดซะก่อน2 1 2 2 5 10 2 1 2 2 3 6พี่อยากได้ BD พี่ค้าง BD เอาไว้ฝั่งนี้คูณกัน8 3 24ด้านขวาเมื่อกี้เหลือ5คูณอยู่ใช่ไหมคะย้าย5มาหาร นี่เห็นไหม จากนั้นน้องก็ไปหารนะคะ5 4 20 5 8 40นี่ไงได้แล้วคำตอบ ก็คือ 4.8 เซน มาข้อต่อไป เรื่องพีทาโกรัส เวลามีโจทย์ปัญหา ครูเขาก็จะ มักจะต้องมีข้อที่เป็นกล่อง กล่อง จะเกี่ยวอะไรกับพีทาโกรัส มาดูค่ะ กำหนดกล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก <coughs> ซึ่งมี AD 52 เซน DE 15 เซน BE 36 เซนแล้ว AB ยาวกี่เซนกำหนดจุดมาให้แล้ว A B C D E อะไรต่างๆ ถามถึง AB AB คือเส้นสีแดงที่พี่ขีดไว้ให้ ก็คือลากจากมุม ด้านบนฝั่งนั้นใช่ไหมคะมาอีกฝั่งหนึ่ง ด้านล่าง มันก็จะเป็นเส้น เฉียงๆลงมาอย่างนี้ ด้านที่เขาให้มามีอะไรบ้างก็ใส่ AD 52 AD DA 52 DE 15 BE 36 อ่ะ ดูนะ น้องอยากได้ AB ใช่ไหม ถ้าเกิดพี่ขีดเส้นเพิ่มเข้าไปอีกเส้นหนึ่ง ก็คือเส้นนี้ อ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เรานึกถึงความเป็นจริงก็ได้ น้องเอาเชือกไปโยงอย่างนี้ใช่ปะ ตรงนี้มันจะเป็นมุมฉาก เห็นไหม อ่ะ พี่จะใส่ฉากไว้ ปึ๊บ อ่ะ มันแปลว่า น้องอยากได้ AB ถ้าน้องรู้ 2 ด้านที่เหลือก็คือ BC และ AC มันจะทำให้น้องหาด้านที่เหลือ 1 ด้านนั้นได้ BC เท่ากันนี่กับอันนี้ อ่ะ แปลว่าเรารู้ BC แล้วนะ คือ 15 ชี้ไว้นิดหนึ่ง 15 แล้ว AC ล่ะ เส้นสีฟ้านี่ล่ะ จะทำยังไง อ้าว นี่เห็นอะไรไหมคะ ปึ๊บ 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 ตรงนี้ก็มุมฉาก อ้าว ใส่ฉากเข้าไปอีกอันนึง อ่ะ ตรงนี้ก็ฉากใช่ไหม แล้วเส้นนี้กับเส้นนี้มันก็ยาวเท่ากันนี่ นี่ก็ 36 นี้ 52 แปลว่าน้องหาเส้นสีฟ้านี้ได้ค่ะ พี่ขอมาวาดใหม่อีกรอบเพื่อความเข้าใจ อ่ะ พี่จะให้ด้านบนนี้นะคะ คือจุด C ข้างล่างคือ D แล้วก็ A อ่ะ พี่เอามาจากรูปนี้ เอามาวาดใหม่เป็นสีน้ำเงินอันนี้นะคะ ใส่ความยาวด้าน ฝั่งนี้ CD 36 AD DA 52 อ่ะ พีทาโกรัสช่วยได้ ปึ๊บ ตั้งเหมือนเดิม หาด้าน AC นะคะ เราก็ตั้งเหมือนเดิม ด้านที่ยาวที่สุด AC กำลังสอง มีค่าเท่ากับด้าน 36 กำลังสอง บวกกับ 52 กำลังสอง 36 กำลังสอง ได้ 1296 บวกกับ 2,704 ไปคิดเลขเองนะ ตรงนี้เขียนเหมือนเดิมก่อน AC กำลังสอง 2อันนี้บวกกันจะได้ 4,000 อ่ะพี่ค้างไว้อย่างนี้เลยนะคะข้อนี้ AC กำลังสองพี่จะยังไม่ถอดรูทเพราะเดี๋ยวพี่จะต้องเอาไปใช้กับอันต่อไป อันต่อไปก็คือ สามเหลี่ยมรูปนี้ สามเหลี่ยมชื่อว่า ABC พี่เอามาวาดอีกรอบหนึ่ง ได้ประมาณนี้นะคะ A B C น้องรู้ฝั่งนี้ 15 และน้องรู้ AC กำลังสอง รู้ฝั่ง AC ยกกำลังสองอยู่ด้วยนะ มีค่าเท่ากับ 4,000 เราก็ไปตั้งแบบพีทาโกรัสเหมือนเดิม ด้านที่ยาวที่สุดก็คือ AB ยกกำลังสองเท่ากับ BC ยกกำลังสองบวกกับ AC ยกกำลังสองBC ก็คือ 15 ยกกำลังสอง AC กำลังสองเมื่อกี้เรามีแล้วนี่ AC กำลังสองก็คือ 4,000 ก็ 4,000 มาใส่ได้เลย ไม่ต้องยกกำลังสองแล้วนะเพราะว่า AC กำลังสองคือ 4,000 อยู่แล้วจากที่เราหาไว้ค้างไว้เมื่อกี้ 15 กำลังสองได้ 225 บวกกับ 4,000 บวกกันก็จะกลายเป็น 4,225 อุ๊ย 4,225 ทีนี้พี่ก็ อยากได้ AB เฉยๆ AB เดียวใช่ไหม ใส่รูทเข้าไปค่ะทั้งสองข้าง และไปถอด square root เหมือนเดิม 4,225 ถอดรูทให้ดู แยกตัวประกอบเหมือนเดิม 4 2 2 5 หารสั้นออกมา 5 หารลง 5 8 40 5 4 20 5 5 25 5 หารอีก 5 1 5 5 6 30 5 9 45 169 169 นะคะมันคือ 13 คูณกับ 13 เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมจ้า เหมือนกัน 2 ตัวเอา 1 ตัวเหมือนกัน 2 ตัวเอา 1 ตัว งั้นคำตอบของน้องก็คือ 5 คูณกับ 13 ใช่ไหม A เดี๋ยวนะ A B ออกมาแล้ว ออกจากรูทแล้วนะ เหลือ A B 4 2 2 5 ก็คือถอดมาเป็น 5 คูณ 13 ก็คิดเลขนะคะ จะได้ 65 เป็นคำตอบ ก็ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับน้องนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆ คนอื่นได้ดูด้วยนะคะ วันนี้พี่ใหม่ก็ไปแล้วค่ะ ใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามได้นะคะ